แพทย์เผยวิธีรักษาตัวเองที่บ้าน หากติดโอมิครอนอาการไม่มาก วันที่ สิบสอง มกราคม นายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กโดยมีรายละเอียดว่าติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอน ส่วนใหญ่อาการไม่มาก เช่นมีไข้ต่ำๆ น้ำมูก ระคายคอ เสลดในลำคอ ไอบ้าง จาม ปวดเมื่อยตัว อาการคล้ายไข้หวัด ไม่รุนแรงเหมือนสายพันธุ์เดลต้าที่มีไข้สูง ไอมาก หอบเหนื่อย ระดับออกซิเจนในเลือดต่ำ เพราะสายพันธุ์เดลต้าเข้าไปในถุงลมของปอด บางคนเกิดปอดอักเสบ ระบบหายใจล้มเหลว ผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนส่วนใหญ่ไม่ต้องไปนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล สามารถอยู่บ้าน แยกตัวออกจากคนอื่นในบ้านอย่างน้อย ห้า วัน สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อให้คนอื่น ถ้าผ่านไป ห้า วันไม่มีอาการ สามารถออกจากบ้าน แต่ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัดอีก ห้า วัน โอมิครอน รักษาตามอาการ เหมือนหวัด มีไข้กินยาแก้ไข้ มีน้ำมูกกินยาลดน้ำมูก ไอกินยาแก้ไอ มีเสมหะกินยาละลายเสมหะ เจ็บคอดื่มน้ำผึ้งผสมมะนาว ดื่มน้ำมากๆ พักผ่อน นอนหลับให้เพียงพอ ทำใจให้สบาย อย่าเครียด มันสังเกตอาการ ส่วนใหญ่ดีขึ้นเองใช้เวลาประมาณ ห้า วัน ในสหรัฐอเมริกา มีคนติดเชื้อวันละ หนึ่ง ล้านคน ส่วนใหญ่อยู่บ้าน ไม่ได้รักษาในโรงพยาบาล เขาก็แนะนำซื้อยาจากร้านขายยา โดยไม่ต้องพบแพทย์ และกินอาหารเสริมจากธรรมชาติ ใครอยากกินยาสมุนไพรฟ้าทะลายโจร ขนาดต่ำๆเพื่อลดอาการไอเจ็บคอลดไข้ บรรเทาอาการหวัดก็ได้ หรือถ้าเชื่อว่าฟ้าทะลายโจรมีแอนโดรกาโฟไลฟ์ก็ต้องกินแอนโดรกาโฟไลฟ์ขนาดสูง หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อวันสำหรับผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีน้ำหนักตัวตั้งแต่ ห้าสิบ กิโลกรัมขึ้นไป แบ่งให้วันละ สาม ครั้ง ก่อนอาหารนาน ห้า วัน สมุนไพรฟ้าทะลายโจรใช้มานานหลายสิบปี มีความปลอดภัย ถ้าใช้ถูกต้อง ประเทศไทยผลิตได้เอง ราคาไม่แพง แต่ไม่ควรกินยาฟาวิพิราเวีย ปัจจุบันยังไม่มีการรายงานเปรียบเทียบการใช้ยาจริง กับยาหลอกว่ายาฟาวิพิราเวียใช้ได้ผลในการรักษาโควิด สิบเก้า และเสี่ยงต่อผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น ประเทศญี่ปุ่นเป็นผู้คิดค้น และผลิตยาฟาวิพิราเวีย ไม่อนุญาตให้คนญี่ปุ่นใช้ยานี้รักษาโรคโควิด ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ